เด็กชายกำพร้าคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาพร้อมกับจดหมายปริศนาที่ถูกฝากไว้ตั้งแต่ยังเล็กแต่ไม่เคยมีใครเปิดอ่าน จดหมายนั้นอาจซ่อนความลับที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทำไมแม่แท้ๆของเขาถึงไม่กลับมาและในจดหมายฉบับนั้นซ่อนคำตอบอะไรไว้กันแน่ ติดตามเรื่องราวที่ทั้งเจ็บปวดอบอุ่นและสะเทือนใจจนคุณอาจน้ำตาไหลไปพร้อมกัน เช้าวันนั้นท้องฟ้าเหนือสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเล็กๆในอำเภอชนบทเงียบสงบแสงอาทิตย์ลอดผ่านต้นหางนกยูงสีแดงสดที่ปลิวไหวไปตามลมอ่อนๆเด็กๆหลายสิบชีวิตกำลังวิ่งเล่นในสนามหญ้าด้วยเสียงหัวเราะสดใสแต่มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งเงียบๆอยู่ข้างหน้าต่างชั้นสองของตึกไม้เก่าเขาชื่อว่าพีท พีทอายุเพียง10 ปีดวงตากลมโตและใบหน้าซูบซีดเล็กน้อยเพราะไม่ค่อยพูดค่อยคุยกับใครเขามักชอบนั่งมองท้องฟ้าไกลๆเหมือนกำลังรอใครสักคนให้กลับมาทุกครั้งที่เพื่อนๆวิ่งมาชวนเล่นฟุตบอลเขามักจะส่ายหน้าแล้วยิ้มบางๆบอกเพียงว่าขอดูก็พอ ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะลูกเสียงอบอุ่นของป้าสีผู้ดูแลบ้านดังขึ้นจากด้านหลังเธอเป็นหญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมใบหน้ากรุ่นไปด้วยความเมตตาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยต่อเด็กทุกคนเหมือนลูกหลาน พี่ทยกไหล่เล็กน้อยก่อนตอบเสียงเบาผมชอบดูท้องฟ้าครับป้าเหมือนมันกำลังเล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง ป้าสีหัวเราะเบาๆลูบศีรษะเด็กชายด้วยความเอ็นดูแต่ภายในใจเธอกลับเจือปนด้วยความสงสารที่ไม่เคยหายไปจากใจเลยตลอด10 ปีที่ผ่านมา เพราะเธอรู้ดีว่าพีทไม่ใช่เด็กธรรมดาเขาเป็นเด็กที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลังตั้งแต่วันแรกที่เขาถูกทิ้งไว้ที่ประตูบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ คืนฝนตกเมื่อ10 ปีก่อนป้าสียังจำได้ไม่ลืมเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีดังสนั่นตรงหน้าประตูไม้มีตะกร้าเก่าๆวางอยู่ข้างในมีทารกน้อยห่มผ้าขาวเปียกชุ่มร้องไห้ด้วยเสียงแผ่วเบาข้างตะกร้ามีเพียงซองจดหมายเก่าวางแนบมาด้วย บนหน้าซองเขียนเพียงชื่อสั้นๆถึงพีท แต่ซองนั้นถูกผนึกไว้แน่นหนาพร้อมข้อความเล็กๆที่เขียนไว้ด้านหลังว่า ห้ามเปิดจนกว่าเจ้าของจดหมายจะกลับมา ป้าสีเก็บซองนั้นไว้ในตู้ไม้เก่าในห้องทำงานมาตลอดไม่เคยบอกเด็กคนอื่นๆนอกจากพีทว่าใครเป็นคนฝากไว้เธอไม่เคยกล้าเปิดอ่านเองเพราะรู้ว่ามันคือสิ่งเดียวที่อาจเชื่อมโยงเด็กชายกับผู้ให้กำเนิด เวลาผ่านไป10 ปีพีทเติบโตขึ้นโดยไม่เคยถามหาพ่อหรือแม่ตรงๆแต่สายตาของเขาทุกครั้งที่เงยหน้ามองท้องฟ้ามักเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ วันหนึ่งหลังมื้อกลางวันเด็กๆวิ่งออกไปสนามหญ้าเช่นเคยแต่พีทยังคงนั่งอยู่ที่เดิมป้าสีเดินเข้ามาหาและนั่งลงข้างๆเธอหยิบซองจดหมายเก่าออกจากกระเป๋าผ้าสีซีดอย่างลังเลก่อนจะวางลงตรงหน้าเด็กชาย พีทป้ามีอะไรอยากให้ลูกดู เด็กชายเบิกตากว้างมองซองจดหมายนั้นราวกับมันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกมือเล็กๆของเขาสั่นน้อยๆขณะเอื้อมไปแตะกระดาษเก่าที่เหลืองคล้ำนี่คือของแม่เหรอครับ ป้าสีพยักหน้าเบาๆน้ำเสียงสั่นใช่แต่ลูกยังเปิดมันไม่ได้จนกว่าคนที่ฝากจะกลับมา พี่ก้มหน้ามองซองจดหมายอยู่นานความรู้สึกหลายอย่างถาโถมเข้ามาในหัวใจทั้งความหวังความกลัวและความเจ็บปวดเขาอยากรู้ว่าแม่เขียนอะไรไว้แต่ก็กลัวว่าจะเจอความจริงที่ไม่อยากได้ยิน แล้วแม่จะกลับมาไหมครับเด็กชายถามเสียงสั่นน้ำตาเริ่มเอ่อคลอ ป้าสีโอบไหล่เขาไว้แน่นป้าก็ไม่รู้ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นป้าก็อยากให้พีทรู้ว่าลูกไม่เคยอยู่คนเดียวเลย คืนนั้นพีทนอนกอดซองจดหมายเอาไว้ทั้งคืนเขาไม่สามารถนอนหลับได้ง่ายๆอีกต่อไปทุกครั้งที่มองมันหัวใจก็เหมือนถูกบีบรัด แต่ในความเงียบนั้นเขากลับลุกขึ้นมานั่งที่โต๊ะไม้เล็กๆและหยิบสมุดเก่าๆขึ้นมาเขาเริ่มเขียนบางสิ่งลงไป ถึงแม่วันนี้ผมได้เจอจดหมายที่แม่ฝากไว้ให้แต่ผมยังเปิดมันไม่ได้ผมอยากรู้ว่าแม่เขียนอะไรแต่ผมจะรอถ้าแม่กลับมาผมจะยกมันคืนให้แม่แล้วเราจะอ่านด้วยกัน เด็กชายวางปากกาลงและหลับตาลงช้าๆน้ำตาหยดหนึ่งไหลเปื้อนกระดาษแต่เขาก็ยิ้มบางๆเพราะในใจลึกๆเขายังเชื่อว่าวันหนึ่งแม่จะกลับมา ค่ำคืนในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้ามักเงียบสงบกว่าตอนกลางวันแสงไฟสีเหลืองสลัวจากโคมไฟเก่าๆที่แขวนไว้ตรงโถงกลางบ้านทอดเงายาวลงบนพื้นไม้เด็กหลายคนหลับไปแล้วหลังจากวันที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะวิ่งเล่นและการเรียนเล็กๆน้อยๆที่ครูอาสามาสอนให้ แต่ในห้องนอนเล็กมุมหนึ่งของชั้นสองยังมีแสงไฟจากโคมตั้งโต๊ะส่องสว่างเด็กชายพีทนั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นมือเล็กๆจับดินสแน่นก้มหน้าลงเขียนตัวหนังสือบรรจงลงบนสมุดเก่าปกสีฟ้า ถึงแม่วันนี้ผมฝันว่าแม่กลับมาแม่ยิ้มให้ผมแล้วอุ้มผมขึ้นสูงๆเหมือนที่ผมเคยเห็นคนอื่นมีพอผมตื่นขึ้นมา ผมก็ร้องไห้เพราะผมอยากให้ความฝันนั้นเป็นจริงสักครั้ง แม่ครับจดหมายที่แม่ฝากไว้ผมยังเก็บไว้เหมือนเดิม มันอยู่ข้างหมอนผมทุกคืนผมไม่เคยกล้าเปิดแต่ผมอยากให้แม่รู้ว่าผมรออยู่ พีทวางดินสอช้าๆเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างแสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้ากว้างไกลเขามักบอกตัวเองว่าแม่คงกำลังมองดูเขาอยู่จากที่ใดที่หนึ่งบนฟ้านั้น ในหัวใจของเด็กชายเล็กๆเขาเชื่อมั่นในความรักแม้จะไม่เคยได้รับอ้อมกอดจริงๆเลยสักครั้ง เช้าวันถัดมาหลังอาหารเช้าเด็กๆวิ่งไปสนามหญ้าเล่นกันตามเคยแต่พีทกลับนั่งอยู่ใต้ต้นหางนกยูงต้นใหญ่เขาเปิดสมุดเล่มเดิมแล้วเขียนต่อ แม่ครับวันนี้เพื่อนๆชวนผมเล่นฟุตบอลอีกแล้วแต่ผมไม่ได้ไป ผมกลัวว่าถ้าล้มแล้วเจ็บจะไม่มีแม่มาคอยปลอบเหมือนเด็กคนอื่นผมเลยเลือกนั่งมองเฉยๆดีกว่า เขาเขียนแล้วก็หัวเราะเบาๆให้กับตัวเองทั้งที่หัวใจเจ็บแปลบเหมือนมีหนามตำแต่เขายังคงยิ้มเพราะเขาอยากเชื่อว่าความรู้สึกที่ส่งไปทางตัวหนังสือนั้นจะไปถึงแม่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เวลาผ่านไปหลายเดือนสมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยตัวอักษรเล็กๆของพีทเขาเริ่มเล่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเช่นวันนี้ได้คะแนนการบ้านกี่คะแนนได้กินแกงจืดรสชาติถูกใจหรือแม้แต่ความฝันที่อยากโตไปเป็นอะไร วันหนึ่งหลังเลิกเรียนครูอาสาชื่อครูเมย์เข้ามาหา เธอเป็นหญิงสาววัย20 กว่าๆดวงตาอ่อนโยนและยิ้มง่ายครูเมย์เห็นพีทนั่งเขียนสมุดอยู่จึงนั่งลงข้างๆพีทเขียนอะไรอยู่นะ เด็กชายยกยิ้มบางๆยกสมุดขึ้นกอดเขียนถึงแม่ครับ ครูเมย์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือแตะหัวเขาเบาๆน่ารักจังแม่ของพีทต้องดีใจแน่ๆถ้าได้อ่าน คำพูดนั้นทำให้หัวใจพีทสั่นไหวน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาพยายามกลั้นไว้แต่ก็พูดเสียงเบาๆออกมาแต่แม่ยังไม่เคยมาเลยครับครู ผมกลัวว่าจะไม่มีวันได้ให้แม่อ่านจริงๆครูเมย์ยิ้มเศร้ากอดเด็กชายไว้แน่นบางทีแม้อ่านไม่ได้แต่การเขียนก็ทำให้หัวใจเราใกล้แม่มากขึ้นนะลูก คืนนั้นพีทกลับมาเขียนอีกครั้ง แม่ครับวันนี้ครูเมย์บอกว่าถึงแม่จะไม่ได้อ่านแต่ถ้าผมยังเขียนต่อไปมันก็เหมือนผมได้คุยกับแม่อยู่ทุกวันผมจะทำตามนั้นนะครับผมจะไม่หยุดเขียนเลย ตั้งแต่นั้นมาพีทเริ่มเขียนจดหมายถึงแม่ทุกคืนเหมือนเป็นพิธีกรรมบางวันเขียนยาวบางวันเขียนแค่ 2-3 บรรทัดแต่ทุกหน้าในสมุดเต็มไปด้วยเสียงเรียกจากหัวใจของเด็กชายที่โหยหาความรัก เขาไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งสมุดเล่มนั้นจะกลายเป็นสะพานเดียวที่เชื่อมโยงเข้ากับความจริงอันเจ็บปวดที่รออยู่ข้างหน้า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเด็กชายตัวเล็กๆที่เคยนั่งเขียนจดหมายใต้โคมไฟดวงเก่ากลายเป็นวัยรุ่นอายุ16ปีร่างกายสูงโปร่งดวงตาคมที่ยังคงซ่อนความเศร้าเหมือนเดิมพีทยังคงอาศัยอยู่ในสถานรับเลี้ยงแห่งนั้นแต่หัวใจของเขาเริ่มเรียกร้องหาคำตอบมากขึ้นเรื่อยๆสมุดเก่าที่เขียนถึงแม่ถูกเก็บเรียงไว้หลายเล่มบางเล่มขาดรุ่งริ่งบางเล่มเปื้อนน้ำตาแต่ทุกเล่มคือบันทึกความรู้สึกที่ไม่เคยหยุดไหลออกมาจากหัวใจ คืนหนึ่งเขานั่งพลิกสมุดเล่มแรกที่เคยเขียนดวงตาหยุดอยู่ตรงประโยคสั้นๆที่เขาเคยบันทึกเมื่ออายุ10ปี ถ้าแม่กลับมาผมจะคืนจดหมายซองนั้นให้แม่แล้วเราจะอ่านด้วยกัน พีทเงยหน้าขึ้นมองซองจดหมายที่ยังคงถูกเก็บอย่างดีในกล่องไม้เล็กๆที่ป้าสีมอบให้เมื่อเขาอายุครบ15เขาไม่เคยเปิดมันและไม่กล้าแม้แต่จะลองแกะกาวที่ผนึกไว้ แต่ในตอนนี้ความรู้สึกภายในใจมันดังเกินกว่าจะเพิกเฉยเขาอยากรู้ว่าความจริงคืออะไรทำไมแม่ถึงทิ้งเขาไว้และใครคือคนฝากจดหมายนั้นมา วันรุ่งขึ้นหลังเลิกเรียนพีทเดินไปหาครูเมย์ซึ่งยังคงมาสอนเด็กๆที่บ้านกำพร้าเป็นประจำเขาเล่าเรื่องจดหมายให้ครูฟังเป็นครั้งแรก ครูครับผมอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับแม่พีทพูดด้วยเสียงจริงจังผมโตแล้วผมไม่อยากรอเฉยๆอีกต่อไป ครูเมย์มองเขานิ่งๆสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจก่อนจะพยักหน้าเบาๆพีทการหาความจริงอาจทำให้เจ็บปวดนะลูกแต่ถ้าเธอตัดสินใจแล้วครูจะช่วย พีทเริ่มต้นด้วยการถามป้าสีผู้ซึ่งเป็นคนเดียวที่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันแรก ป้า ตอนที่ผมถูกทิ้งไว้ป้าเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมครับ ป้าสีอึ้งไปชั่วครู่ก่อนถอนหายใจยาวป้าไม่เห็นหน้าเลยลูกคืนนั้นฝนตกหนักเขาทิ้งตะกร้าไว้แล้วก็หายไปทันทีแต่มีเด็กคนหนึ่ง ตอนนั้นอายุ7 ขวบเขาอ้างว่าเห็นผู้หญิงในชุดกันฝนเดินออกจากซอย ดวงตาพีทเบิกกว้างเขายังอยู่ที่นี่ไหมครับ ป้าสีพยักหน้าตอนนี้เขาโตแล้วอยู่บ้านญาติในอำเภอข้างๆไม่กี่วันถัดมาพีทออกเดินทางไปเจอเด็กคนนั้นซึ่งปัจจุบันเป็นหนุ่มวัย20ชื่อต้นเล่าว่าในคืนนั้นเขาเห็นผู้หญิงรูปร่างเล็กผมยาวเปียกฝนยืนลังเลอยู่หน้าประตูบ้านกำพร้าก่อนจะวางตะกร้าแล้ววิ่งหายไป ฉันจำได้แค่นั้นจริงๆพีทแต่สิ่งที่แปลกคือผู้หญิงคนนั้นร้องไห้หนักมากน้ำตาเธอปนกับฝนฉันไม่เคยลืมภาพนั้นเลย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดหัวใจพีทเขาจินตนาการภาพแม่ที่ร้องไห้ท่ามกลางสายฝนแล้วเลือกเดินจากไปภาพที่ทั้งอบอุ่นและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน การตามหาความจริงของพีทยังคงดำเนินต่อไปเขาเริ่มค้นหาบันทึกเก่าๆของสถานรับเลี้ยงโทรศัพท์ถามโรงพยาบาลใกล้ๆว่ามีเด็กชื่อพีทเกิดเมื่อ16ปีก่อนหรือไม่หลายที่ปฏิเสธเพราะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลแต่บางแห่งบอกเลือนรางว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งคลอดลูกชายแล้วหายไปโดยไม่ทิ้งชื่อจริงไว้ ยิ่งค้นหาเขายิ่งพบว่าเส้นทางมันเต็มไปด้วยกำแพงสูงบางครั้งเขาถูกปฏิเสธจนรู้สึกสิ้นหวังแต่ทุกครั้งที่ท้อเขาจะหยิบซองจดหมายเก่ามากอดไว้แล้วบอกตัวเองว่า ตราบใดที่ยังมีจดหมายนั้นแม่ยังคงอยู่กับฉัน วันหนึ่งพีทกลับมาถึงบ้านกำพร้าในยามค่ำฝนตกพรำพรำคล้ายคืนที่เขาเคยถูกทิ้งไว้เขานั่งลงใต้ต้นหางนกยูงสายฝนเย็นเฉียบกระทบไหล่แต่เขาไม่สนใจเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าและตะโกนออกมา แม่ครับแม่อยู่ที่ไหนผมอยากเจอแม่แม่ได้ยินผมบ้างไหม เสียงสะอื้นปนสายฝนดังสะท้อนอยู่ในลานว่างเด็กวัยรุ่นคนนั้นทรุดตัวลงกอดเขาน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ในใจลึกๆเขายังเชื่อว่าเสียงเรียกของหัวใจจะต้องไปถึงใครสักคนไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว และเขาไม่รู้เลยว่าในไม่ช้า ความจริงที่เขาตามหามาตลอดชีวิตกำลังจะเริ่มเผยเงาให้เห็นทีละน้อย เสียงฝนโปรยปรายในค่ำคืนหนึ่งพีทนั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆของครูเมสมุดบันทึกเล่มเก่าๆกระจายเต็มโต๊ะข้างๆกันนั้นคือแฟ้มเอกสารที่ครูเพิ่งช่วยเขาตามหาได้จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นี่คือเอกสารการคลอดเมื่อ16 ปีก่อนครูเมพูดเสียงเบาไม่มีชื่อเต็มของมารดาแต่มีข้อมูลว่าเป็นหญิงสาวอายุเพียง19เธอคลอดลูกชายแล้วเซ็นยินยอมมอบเด็กให้สถานรับเลี้ยง หัวใจพีทเต้นแรงมือของเขาสั่นเมื่อสัมผัสกระดาษเก่าๆแผ่นนั้นดวงตาจับจ้องไปยังบรรทัดเล็กๆที่เขียนว่าเด็กชายชื่อพีทตั้งชั่วคราว19พีทพึมแม่ยังเด็กมากเลยใช่ไหมครับครู ครูเมพยักหน้าสายตาเต็มไปด้วยความสงสารใช่เธออาจไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในหัวใจพีทเขาจินตนาการถึงหญิงสาวอายุ19ที่อุ้มลูกทารกไว้ในอ้อมแขนแต่กลับต้องวางลงแล้วหันหลังเดินจากไปน้ำตาเริ่มเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว หลายวันถัดมาป้าสีเรียกพีทเข้ามาคุยในห้องเก็บของเก่าเธอหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกมาเปิดฝาเผยให้เห็นผ้าห่มทารกสีซีดและกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ป้าเพิ่งเจอสิ่งนี้ตอนรื้อของเก่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับแม่ของลูกหรือเปล่า พีทหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาตัวอักษรบรรจงเขียนด้วยลายมือผู้หญิงอ่านว่า ถ้าเจ้าหนูโตขึ้นโปรดบอกเขาว่าแม่รักเขาเสมอแต่แม่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างได้ หัวใจพีทแทบหยุดเต้นเขากำกระดาษแน่นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด แม่แม่รักผมจริงๆใช่ไหมเสียงสั่นเครือหลุดออกมา ป้าสีโอบอดเขาไว้แน่นน้ำตาของผู้ใหญ่ไหลลงมาด้วยเช่นกันลูกบางครั้งความรักก็ไม่ใช่การอยู่ใกล้ๆแต่คือการเสียสละที่เจ็บปวด ตั้งแต่นั้นมาพีทยิ่งมีแรงผลักดันมากขึ้นเขาอยากรู้เหตุผลแท้จริงว่าเพราะอะไรแม่ถึงต้องทิ้งเขาไปเขาเริ่มออกตามหาเบาะแสต่อผ่านคนไข้เก่าๆของโรงพยาบาลผ่านพยาบาลที่เคยทำงานที่นั่นเมื่อ10 กว่าปีก่อน จนในที่สุดเขาได้เจอหญิงชราคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นพยาบาลเวรดึกเธอจำได้รางๆว่ามีหญิงสาวผอมบางอุ้มทารกเข้ามาคลอดเธอไม่พูดอะไรมากมีเพียงน้ำตาเต็มหน้าหลังคลอดเธอขออุ้มลูกแนบอกครั้งสุดท้ายก่อนจะฝากจดหมายไว้กับเจ้าหน้าที่แล้วเดินหายไปในความมืด เด็กคนนั้นคือลูกหญิงชราพูดพร้อมกับยกมือขึ้นลูบศีรษะพีทแม่ของลูกไม่เคยไม่รักเพียงแต่โชคชะตาบีบบังคับให้เธอทำอย่างนั้น พีทกลับมาที่บ้านกำพร้าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าเดิม เขานั่งอยู่ใต้ต้นหางนกยูงสายลมยามเย็นพัดกลีบสีแดงปลิวร่วงลงมา เขามองไปที่ซองจดหมายเก่าในมือจดหมายที่เขายังไม่ได้เปิดอ่านสักครั้ง แม่ครับถ้าแม่รักผมจริงๆทำไมแม่ถึงทิ้งผมไปทำไมแม่ไม่กลับมา เสียงนั้นหลุดออกมาเป็นคำถามกลางอากาศไม่มีใครตอบแต่ในใจของพีทเขารู้ว่าความจริงกำลังค่อยๆเปิดเผยออกมาแม้จะเจ็บปวดแต่เขาก็เริ่มเข้าใจว่าการจากไปของแม่อาจไม่ใช่เพราะไม่รักแต่อาจเพราะรักจนต้องเลือกทางที่เจ็บปวดที่สุด คืนหนึ่งพีทเปิดสมุดบันทึกเล่มใหม่เขียนข้อความยาวๆลงไป แม่ครับผมเริ่มรู้แล้วว่าแม่ไม่ได้ทิ้งผมเพราะไม่รักแต่เพราะแม่เจ็บปวดมากกว่าใครผมสัญญาไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรผมจะไม่โกรธแม่อีกต่อไปผมอยากบอกให้แม่รู้ว่าผมรอเสมอ เขาปิดสมุดลงวางมันข้างซองจดหมายเก่าๆราวกับจะบอกตัวเองว่าเส้นทางของเขาใกล้ความจริงเข้าไปทุกที และในค่ำคืนเดียวกันนั้นมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ไกลๆนอกกำแพงบ้านกำพร้าร่างนั้นมองเข้ามาด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยน้ำตาก่อนจะหันหลังหายไปในความมืดโดยไม่มีใครทันเห็น เวลาผ่านไปหลายปีพีทก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เขาเรียนจบและกลับมาทำงานใกล้บ้านกำพร้าที่เขาเติบโตเขาเลือกทำงานเป็นครูอาสาสอนหนังสือให้เด็กๆในบ้านกำพร้าเหมือนที่ครั้งหนึ่งครูเมย์เคยทำให้เขา สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เคยทรุดโทรมตอนนี้มีการซ่อมแซมใหม่จากเงินบริจาคและความช่วยเหลือของชุมชนแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเสียงหัวเราะของเด็กๆและเงาร่างเล็กๆที่วิ่งเล่นไปทั่วสนามหญ้า ทุกครั้งที่มองภาพเหล่านั้นพีทรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปเห็นตัวเองตอนเด็กเด็กชายที่นั่งเงียบข้างหน้าต่างมองท้องฟ้าอย่างโดดเดี่ยวแต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ซองจดหมายเก่าที่ยังไม่ได้เปิดยังคงอยู่ในกล่องไม้เล็กๆที่พีทเก็บไว้อย่างดีแม้เวลาจะผ่านไปเกือบ20 ปีกระดาษเริ่มเหลืองซีดแต่ผนึกยังคงปิดแน่น หลายครั้งเขาเคยคิดจะเปิดมันแต่ทุกครั้งเขากลับหยุดตัวเองเพราะหัวใจของเขาตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเนื้อหาในจดหมายนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือความรักที่แม่เคยมอบให้ซึ่งเขาเชื่อมั่นมาตลอดแม้จะไม่เคยอ่านตัวอักษรสักบรรทัด เย็นวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดินท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสีส้มทองพีทนั่งอยู่ใต้ต้นหางนกยูงต้นเดิมกลีบดอกแดงปลิวร่วงลงมาอย่างงดงามรอบตัวเขามีเด็กๆรุ่นใหม่กำลังวิ่งเล่น เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาดวงตาเศร้าและเต็มไปด้วยความสับสนเหมือนภาพสะท้อนของพีทในวัยเด็ก พี่พีททำไมพ่อแม่ผมถึงไม่มารับผมกลับไปเด็กคนนั้นถามเสียงเบา หัวใจพีทสั่นเขามองดวงตาของเด็กน้อยแล้วเห็นตัวเองในนั้นชัดเจนเขายกยิ้มอ่อนโยนล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมา นี่เป็นสมุดที่พี่เคยเขียนถึงแม่ทุกวันตอนเด็กๆพีทยื่นมันให้พี่อยากให้เธอลองเขียนบ้างไม่ว่าจะเขียนอะไรลงไปก็ตามเขียนความรู้สึกของเธอแล้วสักวันหนึ่งเธอจะได้คำตอบเหมือนที่พี่เคยได้ เด็กชายคนนั้นรับสมุดมาอย่างลังเลก่อนจะเงยหน้าขึ้นยิ้มทั้งน้ำตา คืนนั้นพีทกลับไปเปิดกล่องไม้หยิบซองจดหมายเก่าออกมาเขามองมันอยู่นานพลิกไปพลิกมาเหมือนจะถามตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ควรเปิดมันหรือเปล่า น้ำตาคลอในดวงตาแต่แล้วเขาก็วางมันกลับลงไปอย่างเดิมยิ้มบางๆออกมา ไม่จำเป็นแล้วแม่เพราะผมเข้าใจแล้ว เขาหยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาแทนเขียนจดหมายฉบับใหม่ ถึงเด็กกำพร้าทุกคนที่ยังรอพวกเธอไม่เคยถูกทอดทิ้งจริงๆนะความรักของพ่อแม่อาจอยู่ในรูปแบบที่เรามองไม่เห็นแต่เชื่อเถอะว่ามันมีอยู่จริงเสมอ หลายปีต่อมาเรื่องราวของพีทกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นใหม่เขากลายเป็นครูคนดูแลและเป็นผู้ใหญ่ที่ยื่นมือให้พวกเขาเสมอ ทุกครั้งที่มองท้องฟ้าเขายังคิดถึงแม่แต่หัวใจไม่เจ็บปวดเหมือนเดิมอีกแล้วเขารู้ว่าแม่รักเขาไม่ใช่เพราะจดหมายถูกเปิดอ่านแต่เพราะความรักนั้นฝังอยู่ในทุกลมหายใจที่เขามี ค่ำคืนสุดท้ายของเรื่องราวนี้พีทนั่งอยู่ใต้ต้นหางนกยูงแสงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาเขาหลับตายกมือขึ้นแตะที่อกและพูดกับสายลมเบาๆแม่ครับผมจะส่งต่อความรักที่แม่เคยให้กับเด็กๆทุกคนต่อไป สายลมพัดผ่านดอกหางนกยูงร่วงลงมาหนึ่งกลีบตกลงบนตักของเขาราวกับคำตอบที่เงียบงันจากแม่ที่อยู่ไกลโพ้น และนั่น คือจดหมายฉบับสุดท้ายที่ไม่ต้องการกระดาษหรือหมึกแต่ถูกเขียนไว้ในหัวใจของพี่ตลอดกาล จบเรื่อง